สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วย เรื่องทศนิยมนะคะ ในหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย อย่างเช่น หนึ่งจุดสอง หารด้วยสี่ ถ้าเราหารปกตินะคะ เออเราก็ดูแค่ว่าสี่คูณอะไรได้สิบสองก็คือสามนั่นเอง แต่พอเป็นตัวตั้งเป็นจุดทศนิยมนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ วิธีทำเราเขียนหารยาวเลยนะคะ หนึ่งจุดสอง หารด้วยสี่ นักเรียนขาพิจารณาจำนวนแรก จำนวนแรกคือ หนึ่ง สี่คูณอะไรได้หนึ่งนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ มันเกินดังนั้นอ่ะ ไม่มีจำนวนไหนที่คูณแล้วจะได้หนึ่งนะคะ เราต้องทำยังไงลูก ปกติเราจะเลื่อนไปตำแหน่งที่สอง แต่พอเป็นทศนิยมนะคะเราจะต้องใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันแล้วเติมศูนย์ข้างหน้า แล้วเราก็ได้ว่า สี่คูณอะไรถึงจะได้สิบสองก็คือคูณด้วยสาม สี่คูณสามเป็นสิบสอง เมื่อนำมาลบกันนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สิบสองลบด้วยสิบสองเหลือศูนย์ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือ ศูนย์จุดสาม ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป ศูนย์จุดสองห้า หารด้วยห้า วิธีทำนะคะ เราเขียนหารยาว ศูนย์จุดสองห้า หารด้วยห้า นักเรียนจะเห็นว่า ข้างหน้าเป็นศูนย์นะคะ เมื่อข้างหน้าเป็นศูนย์ ห้า ไม่สามารถหาร เราก็ไปดูโดยการใส่จุดเติมศูนย์ข้างหน้านะคะ เพราะมันหารไม่ได้ ทีนี้เราไปดูที่เลขสองค่ะ ห้าคูณอะไรได้สองไม่มีนะคะ เราก็จะเลื่อนเป็นสองกับห้า ก็คือห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้า ก็คือห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า แต่ข้างหน้าเลขห้านะคะ นักเรียนคะ ข้างหน้าเลขห้าตรงนี้เราจะต้องใส่ศูนย์ไว้ด้วยนะคะ เราก็จะได้ว่ายี่สิบห้าลบด้วยยี่สิบห้าลบออกมาผลลัพธ์เป็นศูนย์นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ นักเรียนลองพิจารณาย้อนดูในคลิปได้นะคะ